สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า มาพบกันกับนุ้ยอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้นุ้ยพาแซ่บสิพามากิน อันส้มบักม่วงจ้า หั่นแว่นนะจ้ะ มะม่วงหั่นแว่นจ้ะ นี่จ้ะ บักม่วงส้มๆ เนาะจ้ะเนาะ เข้ากับบรรยากาศดีดี บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่เด้อจ้ะ มื้อนี้เลยพาออกมานั่งกินอยู่อันคอกหนูเฮาจ้ะ นี่จ้ะ นุ้ยก็เลี้ยงหนูนำเด้อจ้ะ เลี้ยงบ่หลายดอกจ้ะ มาจ้ะ มากินส้มนำกันจ้ะนี่ หั่นเป็นแว่นจ้ะ กับพริกน้ำปลาหวานเฮาจ้ะนี่ สิมีเสียงรบกวนหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดงานจ้ะ เพิ่นทำงานก็เลยสิมีเสียงป๊อกๆ แป๊กๆ แหน่จ้ะ น้ำพริกเฮาก็สิมี นี่จ้ะ น้ำพริกปลาร้าจ้ะ ใส่หอมแดงจ้ะ หอมแดง ข้าวคั่ว บักพริก พริกผง น้ำปลาเฮานี่แหละจ้ะ ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่น้ำตาลจ้ะ มา ซิมเบิ่งดูจ้ะเนาะ เข็ดแข้วเนาะพี่น้องเนาะ อยากส้มๆ อ่ะ สุดยอดพี่น้อง ทั้งความส้ม ส่วงมันนี่แหละพี่น้อง ส่วงมันนี่แหละ มะม่วงเฮา ตุ้ยเอา แก้ว เอา คุยเอา หอมหัวแดงเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ กันพี่น้อง แล้วคำห่อ ปลาร้าเฮาก็นัวแฮงพี่น้อง แบบนี้ก็แซ่บเด้พี่น้องจ้ะ สมัยเป็นเด็กน้อยเฮ็ดจั่งซี้กินแล้วจ้ะนี่ เอามีดฟักๆ ย่ำๆๆ นะพี่น้อง เอาเกลือนะ คั่นๆๆๆ แล้วก็น้ำตาลคั่นพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีนี่ มะม่วงส้มๆ เดี๋ยวมาลองกินดูมันสิคือกันบ่ นี่จ้ะ มันคือกันเลยพี่น้อง แซ่บๆ จ้ะ คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อย เดี๋ยวจ้าแม่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะให้กิน แซ่บแฮงพี่น้อง ไปลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คั่นเลย ให้มันเข้าเนื้อ เอาน้ำออกก่อนพี่น้อง คั่นให้มันเข้าเนื้อ โอ้ ให้น้ำมันเข้าเนื้อไหมล่ะจ้ะ ให้เกลือกับแบบน้ำตาลเนาะจ้ะ มันเข้าเนื้ออันนี้ มันสิแซ่บจ้ะ ไปลองเบิ่งเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่เคยกินแบบนี้จ้ะ หรือผู้ใดมักแบบนี้ก็ได้ มักเป็นแว่นแบบนี้ก็แซ่บจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องมานั่งกินนำกันจ้ะ แซ่บอีหลี มันฮ้อนจั่งซี้ แบบม่วงเผ็ดๆ ส้มๆ เข้าไปเนี่ย โอ้ย ส่วงพี่น้องส่วง กินน้ำตามลงไปบัดนี้เนี่ย เที่ยวเขาต้องน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศรอบนอกจ้ามื้อนี้ ย้านพี่น้องเบื่อ กินแต่อยู่ในเฮือนหลายเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง ตุ้ยหอมแดงเฮาจ้ะพี่น้อง ใส่ไป ละคำ โอ้ย เผ็ดแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ยังสดๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย นัวนัว นัวปลาร้าพี่น้อง นัว นัวแฮง นัวคักนัวแน่พี่น้องเอ้ย มะม่วงกองมือไงพี่น้อง แซ่บแฮง สมคิดอยากพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วง กินถามง่าย สมคิดอยากอยู่จ้ะ ไปเช็คข้ามก่อน แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อจ้า ที่มาเป็นกำลังใจให้นุ้ย ที่มารับชมนุ้ยจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ข้ามก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นุ้ยนำนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า